สวัสดีครับมาพบกับ9เศรษฐกิจนะครับนโยบายคืนภาษีรถยนต์คันแรกครับส่งผลยอดจดทะเบียนรถยนต์ใหม่เพิ่มขึ้นมากนะครับโดย 11 เดือนแรกครับจดทะเบียนรถเก๋งแล้วกว่า 800,000 คันจากปกติมีประมาณ 500,000 คันครับ ข้อมูลจากกรมการขนส่งทางบกนะครับเปิดเผยยอดการจดทะเบียนรถยนต์ใหม่ในช่วง 11 เดือนแรกของปีนี้พบว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นมากอย่างชัดเจนครับเนื่องจากนโยบายคืนภาษีรถยนต์คันแรกโดยเฉพาะการจดทะเบียนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คนหรือว่ารถเก๋งนะครับมียอดการจดทะเบียนสูงถึง 800,000 คันซึ่งนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมามียอดการจดทะเบียนไม่ต่ำกว่าเดือนละ 80,000 คันและเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาสูงถึง 108,000 คันขณะที่ปกติแต่ละปีจะมียอดการจดทะเบียนรถเก๋งใหม่ประมาณ 400,000 ถึง 500,000 คันครับ นอกจากนี้นะครับรถบรรทุกส่วนบุคคลหรือรถปิกอัพครับซึ่งได้รับสิทธิ์คืนภาษีสรรพสามิตรถยนต์คันแรกเช่นกันนะครับก็มียอดการจดทะเบียนใหม่เพิ่มขึ้นจากปกติเช่นกันโดย 11 เดือนแรกปีนี้มียอดจดทะเบียนใหม่ไปแล้วกว่า 320,000 คันจากปี 2554 และ 2553 มียอดการจดทะเบียนตลอดปีประมาณ 260,000 ถึง 290,000 คันครับ ขณะที่การจดทะเบียนรถใหม่ทั้งหมดในช่วง 11 เดือนแรกปีนี้นะครับมีประมาณ 3.4 ล้านคันโดยส่วนใหญ่ครับเป็นการจดทะเบียนรถจักรยานยนต์จำนวนกว่า 2 ล้านคันด้วยกันครับบขส.นะครับได้ลงนามกับบริษัทเดินรถโดยสารของกัมพูชาครับเปิดเดินรถโดยสารระหว่างไทยกับกัมพูชาใน2เส้นทางนะครับโดยเริ่มวันที่ 29 ธันวาคมนี้ครับ นายวุฒิชาติกัลยาณมิตรนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.นะครับลงนามสัญญาเดินรถโดยสารระหว่างไทยกับกัมพูชาเส้นทางกรุงเทพอรัญญประเทศปอยเปตเสียมเรียบและเส้นทางกรุงเทพอรัญญประเทศปอยเปตพนมเปญกับผู้บริหารบริษัทนันทการกัมพูชาจำกัดครับซึ่งนายวุฒิชาติได้กล่าวว่าเส้นทางกรุงเทพอรัญญประเทศปอยเปตเสียมเรียบมีระยะทาง 424 กิโลเมตรใช้เวลาเดินทาง 7 ชั่วโมงนะครับเดินรถฝ่ายละ 2 เที่ยวต่อวันอัตราค่าโดยสารตลอดเส้นทาง 750 บาทหรือ 25 ดอลลาร์สหรัฐและเส้นทางกรุงเทพอรัญญประเทศปอยเปตพนมเปญมีระยะทาง 719 กิโลเมตรใช้เวลาเดินทาง 11 ชั่วโมงเดินรถฝ่ายละ 1 เที่ยวต่อวันครับอัตราค่าโดยสารตลอดเส้นทาง 900 บาทหรือ 30 ดอลลาร์สหรัฐ ทั้งนี้ทั้ง2เส้นทางนะครับจะเปิดเดินรถเที่ยวปฐมฤกษ์ในวันที่ 29 ธันวาคมนี้โดยคาดว่าช่วงปีแรกครับจะมีผู้โดยสารใช้บริการไม่น้อยกว่า 40,000 ถึง 50,000 คนและในปี 2556 บขส.จะเปิดเดินรถไปกัมพูชาอีก 4 เส้นทางรวมเป็น 6 เส้นทางด้วยกันครับ แรงงานชาวพม่าในจังหวัดสมุทรสาครนะครับได้แห่พิสูจน์สัญชาติวันสุดท้ายเนืองแน่นครับขณะที่กระทรวงแรงงานนะครับยืนยันไม่ขยายเวลาพิสูจน์สัญชาติแล้ว แรงงานพม่าในจังหวัดสมุทรสาครซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในอุตสาหกรรมประมงเดินทางไปพิสูจน์สัญชาติที่ศูนย์พิสูจน์สัญชาติแรงงานพม่าในอำเภอเมืองวันสุดท้ายจำนวนมากนะครับโดยนางยานินบุญมีหัวหน้าฝ่ายศูนย์พิสูจน์สัญชาติแรงงานพม่าสมุทรสาครกล่าวว่าที่ผ่านมาศูนย์พิสูจน์สัญชาติแรงงานพม่าสมุทรสาครสามารถพิสูจน์สัญชาติแรงงานต่างด้าวได้ประมาณ 71,000 คนและช่วง 1-2 วันที่ผ่านมามีแรงงานพม่าเดินทางพิสูจน์สัญชาติมากขึ้นครับ ด้านนายพเดิมชัยสะสมทรัพย์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานยืนยันครับว่าไม่ขยายเวลาการพิสูจน์สัญชาติแรงงานต่างด้าวตามที่หอการค้าไทยเสนอแม้หอการค้ายื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีขอให้พิจารณามาตรการบรรเทาผลกระทบโดยเชื่อว่าไม่น่าจะมีการขยายเวลาเพราะที่ผ่านมาครับได้ขยายเวลาถึง2ครั้งแล้วรวมถึงเปิดจุดพิสูจน์สัญชาติเพิ่มเติมอีก5แห่งซึ่งหลังจากวันพรุ่งนี้จะดำเนินการขั้นตอนผลักดันแรงงานที่ไม่ได้พิสูจน์สัญชาติกลับประเทศครับ ก่อนหน้านี้นะครับหอการค้าไทยได้เสนอให้รัฐบาลขยายเวลาพิสูจน์สัญชาติแรงงานต่างด้าวโดยระบุว่าหากผลักดันแรงงานต่างด้าวออกนอกประเทศจะกระทบอุตสาหกรรมหลายกลุ่มครับทั้งประมงก่อสร้างการผลิตต่างๆส่งผลเสียหายนับแสนล้านด้วยกันครับ นายธนาคารเชื่อนะครับว่ามาตรการผ่อนคลายการเงินรอบใหม่ของสหรัฐครับจะไม่กระทบกับเศรษฐกิจและคาดไว้ SME ภายปีหน้านะครับยังประคองตัวให้อยู่รอดได้ครับ นายโคสิตปั้นเปี่ยมรัตน์ประธานกรรมการบริหารธนาคารกรุงเทพเชื่อว่ามาตรการผ่อนคลายทางการเงินรอบใหม่หรือ QEC ของสหรัฐนะครับจะไม่กระทบกับเศรษฐกิจไทยเนื่องจากไม่ใช่เรื่องใหม่ครับจึงสามารถบริหารจัดการได้การที่สหรัฐออกมาตรการดังกล่าวเพียงขยายเวลาเพราะมีความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องส่วนธุรกิจ SME ปีหน้ามองว่ายังแจ่มใสโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่สามารถขยายตลาดในประเทศเพื่อนบ้านได้มากขึ้นส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่อยู่ในเขตกรุงเทพและนิคมอุตสาหกรรมที่ปรับตัวรับกับสภาพต้นทุนค่าแรงขั้นต่ำวันละ300 บาทได้ อย่างไรก็ตาม SME ในต่างจังหวัดที่อยู่ห่างไกลข่าวสารยังน่าเป็นห่วงครับเพราะไม่ได้ปรับตัวเท่าที่ควรเช่นกลุ่มสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดควรจะต้องปรับตัวด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตการใช้นวัตกรรมเพื่อลดต้นทุนและประหยัดเวลาในการผลิตสินค้าครับ กูรูด้านเศรษฐกิจนะครับคาดว่าปีหน้าเศรษฐกิจจะสดใสครับดัชนีหุ้นขยับต่อนะครับแต่ว่าปีหน้าราคาบ้านจะขยับขึ้นร้อยละ 5-7 ด้วยกันครับ ในงานสัมมนาความท้าทายเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกนะครับซึ่งจัดโดยสมาคมนิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนายมนตรีสอนไพศาลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ.หลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองนะครับเชื่อว่าแผนกระตุ้นเศรษฐกิจต่อเนื่องของหลายประเทศเพราะมีมาตรการแก้ไขปัญหาหนี้ในยุโรปและสหรัฐทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายลงทุนโดยเฉพาะมาที่ไทยจนทำให้ดัชนีหุ้นไทยในปีหน้ามีโอกาสขยับขึ้นไปถึงระดับ 1,400 ถึง 1,456 จุด จากขณะนี้ที่สร้างสถิติสูงสุดในรอบ 16 ปี และยังคาดว่าจะสูงไปถึงระดับ 1,700 จุดในอนาคตด้วย แต่ปัญหาที่เอกชนไม่ต้องการเห็น คือความขัดแย้งทางการเมืองครับ ด้านนายทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการพฤกษาเรียลเอสเตทระบุแผนลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน โดยมีรถไฟฟ้าไปในเขตปริมณฑลเพิ่มขึ้นทำให้ยอดขายอสังหาริมทรัพย์ในกทมปริมณฑลขยับสูงขึ้น โดยคาดครับว่าปีหน้าจะมีประมาณ 3.2 แสนล้านบาท แต่จากหลายต้นทุนที่ขยับขึ้น ทั้งพลังงาน วัสดุก่อสร้างค่าแรงงาน ก็จะทำให้ราคาบ้านปีหน้าขยับไม่ต่ำกว่าร้อยละ 5-7 โดยคอนโดมิเนียมและทาวน์เฮาส์ราคาขายจะขยับเป็นกว่า 2 ล้านบาท และแนวโน้มจะเน้นขนาดเล็กลงครับ ขณะที่นายการตระกูลหุนนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่บมจ. SCG ครับกล่าวว่าการจำหน่ายวัสดุก่อสร้างขยับตัวดีขึ้น และยอดขายในภูมิภาคเพิ่มขึ้นตามสังคมเมืองที่ขยายตัวในต่างจังหวัด โดยในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้นะครับยอดขายปูนซีเมนต์ขยับตัวร้อยละ 20 และสัดส่วนของต่างจังหวัดได้ขยับมาเป็นสัดส่วนจำหน่ายร้อยละ 70 ครับปตท.นะครับได้เร่งแผนจำหน่ายน้ำมันต่างประเทศครับทั้งสร้างปั๊มนะครับและก็สร้างเครือข่ายน้ำมันเครื่องบินครับ
ยอดขายก็ยังอยู่นะครับ
โดยนายสรัน รังคสิริรองกรรมการผู้จัดการใหญ่หน่วยธุรกิจน้ำมันบริษัทปตท.
ไม่ลดลงไปจากที่เคย 2024 ลิตรต่อวันครับก็ถือว่า
เปิดเผยว่าจากการใช้น้ำมันในอาเซียนที่เพิ่มสูงขึ้น
สำเร็จ ทีเดียวนะครับแล้วเชื่อว่า
และเป็นการรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC
ด้วยความร่วมมือกันทุกภาคส่วนก็จะเป็นการส่งเสริมให้มีการใช้
ปตท. จึงเร่งวางแผนขยายการลงทุน
แก๊สโซฮอล์มากขึ้น
ตั้งเป้าหมายจะมีปั๊มในลาวไม่ต่ำกว่า 60 แห่ง กัมพูชา 45 แห่ง พม่า 45 แห่ง และฟิลิปปินส์ 130 แห่ง โดยมีเพียงพม่าเท่านั้นครับที่ปตท.ยังไม่มีปั๊มและติดเงื่อนไขการลงทุน แต่ก็ได้วางแผนจะจัดตั้งบริษัทปตท.เมียนมาออยล์ในพม่าเร็วๆนี้นะครับเพื่อดูแลการจำหน่ายน้ำมันและน้ำมันหล่อลื่น ส่วนของน้ำมันเครื่องบินนะครับขณะนี้ปตท.ได้สร้างเครือข่ายธุรกิจรูปแบบใหม่โดยจับมือปิโตรนัสมาเลเซีย เอสออยล์เกาหลีใต้ให้ลูกค้าสายการบินหากไปเติมในไทยเกาหลีใต้มาเลเซียกัมพูชาฟิลิปปินส์สามารถเติมน้ำมันของ3บริษัทนี้ได้และทั้ง 3รายจะแลกเปลี่ยนน้ำมันทางบัญชีระหว่างกัน
ในปีหน้าหลังจากที่รัฐมีนโยบายที่จะยกเลิก การจำหน่ายน้ำมันเบนซิน 91 นะครับทางปตท.
ซึ่งสร้างความสะดวกแก่ลูกค้าและขยายปริมาณการจำหน่าย
เองก็มีแผนที่จะ
โดยเร็วๆนี้นะครับจะมีการขยายไปยังประเทศอื่นๆด้วย
นำหัวจ่าย
ทางนี้นายสรันกล่าวภายหลังพิธีส่งมอบรถยนต์แก่ผู้โชคดีในแคมเปญส่งเสริมการขายน้ำมัน E20 และในปีหน้าหลังยกเลิกเบนซิน 91 ตามนโยบายรัฐบาลแล้วปตท.จะเพิ่มยอดจำหน่าย E20 เป็น 1,000 แห่ง โดยปีหน้าจะลงทุนธุรกิจน้ำมันในประเทศรวม 3,000 ล้านบาท เพื่อปรับปรุงปั๊มน้ำมัน รวมทั้งสร้างคลังน้ำมันรองรับนโยบายรัฐที่ให้เพิ่มสำรองน้ำมันด้วยครับ การปลูกสวนครัวกลับหัวนะครับสามารถปลูกเป็นไม้ประดับครับแล้วก็เก็บรับประทานได้ ซึ่งก็สร้างความแปลกความใหม่นะครับให้กับผู้พบเห็น และยังสามารถนำไปจำหน่ายเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าได้ด้วยนะครับไปติดตามจากรายงานของคุณชุติมาอนันตสวัสดิ์ครับ
การปลูกพืชผักสวนครัวเป็นไม้ในกระถางเหมาะสำหรับพื้นที่จำกัด
การ บางคนก็จะลองปลูก แต่ก็จะปลูกกับ
หรือผู้อาศัยอยู่บนตึกสูง แต่ถ้าปรับให้พืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้ เป็นไม้ประดับด้วย
ส่วนหนึ่งก็คือ
ก็ยิ่งทำให้เกิดประโยชน์พร้อมกันถึง2 ต่อ
ถ้าปลูกอย่างมะเขือเทศอย่างที่ผมบอก ถ้าสีดำไอ
อาจารย์ศิริวัฒน์สาครวาสีแห่งมหาวิทยาลัยแม่โจ้
ใบที่มันโดนหนอนโดนแมลงกิน กับหัว
จังหวัดเชียงใหม่
แมลงไม่ชอบ
ได้นำแนวความคิดของการปลูกไม้กระถางกลับหัวมาจากต่างประเทศ
คือตัวกิ่งพวกนี้เนี่ยมันจะต้องเฉียงไปทางนี้
ปรับใช้ให้เหมาะสมกับสภาพอากาศของบ้านเรา โดยได้ทดลองปลูกต้นโหระพา กระเพรา แมงลัก มะเขือเทศเป็นไม้ประดับ
ดูว่าต้นที่ปลูกปกติ กับต้นที่ปลูกกับหัวเนี่ยปลูกพร้อมกันเวลาเดียวกัน
แปลกตา และสามารถนำมาบริโภคได้ด้วย
ก็คือตรงนี้เนี่ยเราส่งเสริมให้คนที่เหมือนกับว่าถ้ามีอยู่อพาร์ตเมนต์หรือว่าบางคนอยู่หอใช้ชีวิตอยู่กับในเมืองอะไรเงี้ยนะครับถ้ามีพื้นที่ไม่เยอะในการปลูกผักใช่ไหมอาจจะมีพื้นที่แค่ตรงระเบียงใช่ไหมฮะอาจจะใช้วิธีการแบบนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือมันช่วยในการที่จะเราใช้พื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สั่งทางอเมซอนได้
การปลูกไม้กระถางกับหัว
ครับ
ควรใช้ขุยมะพร้าวเป็นวัสดุปลูก เพื่อให้มีน้ำหนักเบา คว่ำกระถางลง
ที่ขายที่อเมริกานะเขาทำขายโฆษณาทีวีที่กิ่งที่ต้นกระถางมันก็จะน้อยมันก็จะไม่สวยครับ
นำกล้าไม้มาปลูกที่ก้นกระถาง รดน้ำให้ปุ๋ยตามปกติ รอจนกว่ากล้าไม้จะสูงประมาณ 1 ฟุต
คือเราต้องการให้มันดิ่ง
แล้วพลิกกระถางขึ้น
กลับแค่นั้นเองครับ
จากนั้นให้นำกระถางขึ้นแขวน
สมัยก่อนตอนผม
ส่วนด้านบนของกระถางสามารถปลูกผักอื่นได้อีก
คือเราทำการทดลองเราเทียบดูว่าต้นที่ ปลูกบนดินปกติกับต้นที่กลับหัวเนี่ยเรามานับใบที่หนอนเข้ามากินเนี่ยปรากฏว่าพวกแมลงพวกหนอนเนี่ยมันไม่ค่อยชอบต้นที่มันอยู่กับหัวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปลูกแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อดีคือว่าเราก็ ช่วยลดการใช้พวกสารฆ่าแมลงพวกยาฆ่าแมลงใช่ไหมที่ปกติเราจะต้องฉีดพ่นบ่อยใช่ไหมปกติพวกนี้ก็ไม่จำเป็นครับ
การดูแลพืชแบบนี้ต้องรดน้ำบ่อยครั้ง เพราะน้ำจะระเหยเร็ว
ค่าให้กับ
อีกทั้งการเจริญเติบโตแบบผิดปกติแบบนี้
ค้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ที่สำคัญอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ลดการใช้สารยาฆ่า
จะทำให้พืชดูดน้ำมากขึ้น ประโยชน์ของการปลูกต้นไม้กลับหัว ไม่เพียงแต่สร้างความสวยงาม แปลกใหม่กับผู้พบเห็น แต่สามารถเพิ่มมูลค่า สร้างงานให้กับเกษตรกรผู้ปลูก เพื่อจำหน่ายได้ด้วย ชุติมาอนันตสวัสดิ์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
ไปดูตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะครับ ซึ่งเช้านี้ครับแกว่งตัวช่วงแคบๆนะครับดัชนีช่วงเที่ยงอยู่ที่ 1,357.51 จุดนะครับ บวกเพิ่มขึ้นมา 3.7 จุด มูลค่าการซื้อขายครับ 13,931 ล้านบาทนะครับ ซึ่งนักวิเคราะห์ครับได้ระบุว่าตลาดอาจจะพักตัวก่อนในระยะสั้นนะครับ โดยยังมีสิ่งที่ต้องติดตามในต่างประเทศ ก็คือการเลือกตั้งในญี่ปุ่นครับ ส่วนราคาทองคำบ้านเรานะครับเช้านี้ยังไม่เปลี่ยนแปลง ทองคำแท่งขายออกที่บาทละ 24,700 บาทครับ มีการเปลี่ยนแปลงร้อยนะครับ มีการลดลงมา 50 บาทนะครับ ทองคำแท่งขายออกที่บาทละ 24,650 บาทครับ หมดเวลาของ9เศรษฐกิจประจำวันนี้แล้วนะครับ กลับไปที่คุณพิภูคุณลลิตาครับ สวัสดีครับ